لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر أستغفر الله أستغفر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله أكبر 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 ولله الحمد. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. وقال تعالى: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานเนียมัตอันยิ่งใหญ่ ให้แก่ประชาชาติอิสลาม บรรดาบ่าวของพระองค์ ที่มีอีหม่าน มีความเชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์โดยการตออาตโดยทำอามัลที่ซอละห์โดยเฉพาะอิบาดะห์อันยิ่งใหญ่ที่ผ่านพ้นเราไป เมื่อวานนี้นะครับคือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ซึ่งได้กำหนดให้มีการ ทำอิบาดะห์และส่งเสริมให้มีการทำอิบาดะห์มากมายทั้งในยามค่ำคืนและในยามกลางวัน และก่อนที่จะสิ้นสุดนะครับการละหมาดนั้นก็มีบัญญัติให้การมีการจ่ายซะกาตุลฟิตรีนะครับโดยใช้อาหารหลักซึ่งเน้นคำว่าตุอมะตัลลิลมะซากีนเป็นอาหาร นะครับไม่ได้ใช้ให้จ่ายเป็นเงินหรือว่าค่าของอาหาร ในสิ่งที่เป็นบัญญัตินั้นการ ตวง ในในตัวบทก็คือใช้ปริมาณ ด้วยการตวง ไม่ได้มีให้เป็นการชั่งการชั่งนั้นมีการเทียบ ซึ่ง ความแน่นอนความถูกต้องสมบูรณ์นั้นเราใช้ตวงด้วยซอ จะดีกว่าเพราะตรงตามบัญญัติตามตามตัวบทนะครับหรือว่าจะเป็นอินทผลัมเป็นข้าวสาลีข้าวโอ๊ตหรือว่าอาหารหลักใช้ตวงเพราะว่าอาหารแต่ละอย่างนั้นนะจำนวนหนึ่งซอน้ำหนักจะไม่เท่ากัน ข้าวก็เหมือนกันข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิข้าวสาลีหนึ่งซอเหมือนกันไปชั่งน้ำหนักจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นเราะห์มะตุลลิลอาลามีนวะฮีจากอัลเลาะห์ตะอาลานั้นใช้ให้ทำในสิ่งที่เป็นความสมบูรณ์ทุกยุคทุกสมัยจนกระทั่งวันกิยามัตการตวงนะครับเป็นสิ่งที่เราอาจจะยากนิงเพราะไม่มีซอหรือเรียกว่ากันตังนะครับก็ ในมัสยิดหนึ่งหรือในกลุ่มหมู่บ้านหนึ่งนะครับก็ควรจะหาซื้อเอาไว้ในการตวงด้วยซอซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตรงตามตัวบทนะครับอย่างไรก็ตามการเทียบน้ำหนักโดยกว้างๆรวมๆและมีการเผื่อไว้แล้วก็ถือว่าเป็นที่ใช้ได้นะครับสองโลแปด สองโลห้า สองโลเจ็ดน้ำหนักของข้าวสารอัลฮัมดุลิลลาห์นบีบอกว่ามันอัดดาฮากับลศอลาฮ์ฟะฮิยะซะกาตุนมักบูละฮ์วะมันอัดดาฮาบะดะศอลาฮ์ฟะฮิยะซอดะกะตุนมินัสซอดะกาตใครที่จ่ายซะกาตุลฟิตรก่อนละหมาดก็ถือว่าเป็นซะกาตที่ถูกตอบรับส่วนจ่ายหลังจากละหมาดเสร็จแล้วก็ถือเป็นซอดะกอฮ์ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องรีบจัดการนะครับเป็นฟัรดูแก่คนที่เป็นทั้งบ่าวทั้งเด็กและส่งเสริมให้จ่ายแทนลูกที่กำลังอยู่ในครรภ์ของเราด้วยยังไม่คลอดออกมาแต่ว่ามีสุนนะให้จ่ายแทนไปด้วยมันเป็นการเสริมสร้างความสมบูรณ์ ให้กับประชาชาติมุสลิมนะครับที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด ท่านพี่น้องทั้งหลายครับวันนี้ จะขอพูด พอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่องอัศบรุความอดทนนะครับความอดทนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงการอีหม่านของคนเรา ซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้อง นำมาปฏิบัติเพราะมันจะเกิดผลดีกับตัวเรากับสังคมและก็ความเป็นมุมินอย่างแท้จริง คำว่าอัศบหรือซอบัตที่เราเรียกกันนะครับซอบัตนั้น เป็น สิ่งที่ เราทั้งหลายควรจะเรียนรู้ ฟังดูแล้วก็ง่ายแต่ในทางปฏิบัติค่อนข้างจะยาก อัศบรุลุกะตันอัลฮับซุ ความหมาย เดิมทางภาษานั้นแปลว่าการ ขังหรือการกักการอดกลั้นอัลฮับส์ ส่วนเป้าหมายที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งให้เรามีการซอบัตนั้นหมายถึง ฮับซุนนัฟซิอะลาซะลาซะติอุมูร อะลาฏออะติลลาห์ เอาอันมะฮาริมิลลาห์เอาอัศบรอะลาอักดาริลลาห์อัลมุลิมะห์ ความอดทน อดกลั้น ตามหลักศาสนานั้น เป็นการอดทนในสามเรื่องด้วยกันใหญ่ๆหนึ่ง ซอบัตในการตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนหยัดนะครับในการรักษาอามานะห์รักษาหน้าที่ฟัรดูและสิ่งที่เป็นข้อบัญญัติต่างๆใน การภักดีต่ออัลลอฮฺตะอาลาโดยการอิบาดะห์โดยการปฏิบัติตามคำสั่งใช้สองอดทนอันมะฮาริมิลลาห์ หมายความว่าอดทนอดกลั้นจิตใจระงับจิตใจการกระทำทั้งคำพูดการกระทำด้วยวาจาอวัยวะและจิตใจให้พ้นหรือหลีกห่างไม่กระทำสิ่งที่ต้องห้ามที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงบัญญัติห้ามเอาไว้ประการที่สามอดทนอะลาอักดาริลลาห์อัลมุลิมะห์อดทนต่อสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดให้มันเกิดซึ่งมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดรวดร้าวและอาจจะทรมานแต่คนที่มีอีหม่านนั้นจะต้องยืนหยัดอดทนเพื่อหวังผลบุญและสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะชดเชยให้อาจจะอดทนชั่วสามวันหรือหนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาตอบรับหลังจากที่เราอะไรสำนึกถึงอัลเลาะห์ตะอาลาเตาบัตมากๆอัลเลาะห์จะให้ปัญหาหรืออุปสรรคความเดือดร้อนหมดไปด้วยการประทานเนียมัตความสะดวกสบายตามมาแทนที่ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นสิ่งที่บรรดานักวิชาการอะห์ลุลอิลม์บรรดาซอฮาบะห์ซะละฟุสซอละห์และบรรดาปราชญ์ทั้งหลายทุกยุคทุกสมัยได้สรุปเอาไว้ว่าการซอบัตนั้นจะต้องมีความซอบัตทั้งการตออัตยืนหยัดในการตออัตต่ออัลลอฮ์ยืนหยัดอดทนระงับจิตใจเพราะจิตใจของคนนั้นถ้าเป็นนัฟซูอัมมาเราะห์ก็จะพยายามกระกระซิบกระซาบหรือโน้มน้าวให้ทำสิ่งที่ต้องห้ามสิ่งที่ฮารอมหรือเรื่องฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอดทนไม่ทำได้ผลบุญด้วยและเป็นการขัดเกลาจิตใจได้อย่างดีประการที่สามทุกคนอาจจะต้องเผชิญนะครับกำหนดกอดัรของอัลลอฮ์ตะอาลาการเจ็บไข้ได้ป่วยการทรมานการกัดกลุ่มปัญหาต่างๆที่รุมเร้าทางด้านเศรษฐกิจครอบครัวสังคมหรือร่างกายของเราเราอดทนแล้วก็อิสติฆฟาร์มากๆซึ่งมีตัวอย่างนบีอัลลอฮ์ตะอาลาตรัสว่าฟัศบิรกะมาซอบรอุลุลอัซมอัลลอฮ์สั่งว่าเจ้าทั้งหลายจงมีความซอบัตมีความอดทนเหมือนดังเช่นที่อุลุลอัซม ซึ่งเผชิญปัญหาอุปสรรคที่หนักหนาสาหัส ซึ่งบรรดาอุลุลอัซมกับบรรดารอซูลทั้งห้าท่านได้แก่ท่านนบีนูฮ์ เผชิญกับปัญหาในการชักชวนให้คนมาสู่เตาฮีดเลิกการชิริกใช้เวลาถึงเก้าร้อยห้าสิบปีไม่มีใครอีกแล้วที่จะทนเท่าท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามหรือท่านนบีอิบรอฮีมอดทนตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเผชิญกับการทดสอบมากมายสิ่งที่ปวดร้าวที่สุดของท่านอิบรอฮีมคืออะไร สั่งถูกสั่งให้เชือดลูกชายของท่าน เชือดลูกที่กำลังน่ารักกำลังเดินเล่นพูดจาแจ๋วแจ๋วคืออิสมาอิลอะลัยฮิสสลามท่านก็ทำด้วยการตออัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแล้วท่านก็ผ่านการทดสอบไปด้วยดีด้วยการที่อัลเลาะห์ตะอาลาชดเชยแกะ แพะที่อ้วนพลีแล้วก็เชือดแทนลูกของท่านและอัลเลาะห์ตอบแทนกะซาลิกะนัจซิลมุฮซินีนอัลเลาะห์ตรัสไว้หลายที่ในอัลกุรอานดังเช่นนี้แหละที่เราจะตอบแทนบรรดาผู้ที่ทำความดีแสดงว่าการอดทนการปฏิบัติต่ออัลเลาะห์ตะอาลาก็ดีหรืออดทนต่อกอดัรของอัลเลาะห์ตะอาลาหรือการทดสอบมีความดีตามมามากมายการตออัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลานั้นเป็นเรื่องที่ ต้องอาศัยอะไรมันมีความยากลำบาก ในจิตใจที่เราจะทำและร่างกาย และจะต้องอาศัย ความอดทน ความเหน็ดเหนื่อยนะครับความอดทนจากการไม่ทำสิ่งที่ต้องห้ามที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดเอาไว้ โดยที่คนเราจะต้องระงับจิตใจ ให้พ้นหรือระงับให้พ้นจากการกระทำสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงห้ามเอาไว้เพราะอะไรลิอันนันนัฟซัลอัมมาเราะห์บิสซูอิตดอูอิลัสซูฟยัศบิรุลอินซานนัฟซะฮูمثل الكذب والغش في المعاملات وأكل المال بالباطل بالربا أو غير ذلك والزنا وشرب الخمر والسرقة وما شبه وما شبه ذلك من من المعاصي ويحبس الإنسان نفسه عنها حتى لا يفعلها حتى لا يفعلها وهذا يحتاج أيضا إلى معاناة ويحتاج إلى كف النفس والهوى. ฉะนั้น การตออัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลาด้วยการซอบัตไม่กระทำสิ่งต้องห้ามนั้น มนุษย์เราจะต้องระงับจิตใจให้พ้นไปให้ได้เพราะจิตใจของคนเราส่วนมากนั้นเรียกว่าเป็นนัฟสุอัลอัมมาเราะห์นัฟสูที่จะโน้มน้าวอยากจะให้ทำสิ่งที่ชั่วหรือสิ่งที่ไม่ดีมันก็คอยจะเรียกร้องไปสู่ความเลวหรือความทำชั่ว คนเราต้องอดทนอดกลั้นในการกระทำต่างๆเช่นการโกหกอัลกะซิบวัลกิชฟิลมุอามาลาตการ ทุจริตไม่ซื่อตรงในอาชีพการงานหรือการปฏิบัติต่อมนุษย์ด้วยกันวะอักลิลมาลการบริโภคการแสวงหาทรัพย์สมบัติสิ่งที่เป็น เครื่องอุปโภคบริโภคด้วยทางที่มีชอบการค้าสิ่งที่เป็นเรื่องฮารอมการกินสิ่งที่ฮารอมเช่นกินดอกเบี้ยหรือสิ่งอื่นๆการทำซีนา ซึ่งจะต้องอดทนในภาวะที่ถูกทดสอบนะครับความยั่วยวนหรือสิ่งที่สวยหรูต่างๆเปิดแปลของดุนยาวะยบิชุรบิลคัมหรือด้วยการอะไรอดทนในการดื่มสุราเพราะฉะนั้นจะไม่มีการพูดว่าต้องซอบัตในการทำความชั่วไม่มีใครพูดอัลลอฮ์ไม่ได้สั่ง ไม่ได้สั่งให้ซอบัตในการทำชั่วแต่ให้ซอบัตในการยุติยับยั้งจากความชั่วด้วยการละเมิดต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแล้วก็ให้อดทนในการทำความดีอดทนในการต่ออัลเลาะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีใครไม่มีศาสนาไหนหรือว่าหลักการอิสลามอดทนในการทำชั่ว อดทนในการอะไรครับดื่มสุราแม้จะเมาจะทรมานจะบาดคอเพียงใดให้ทนไม่มีนะครับเป็นเรื่องที่จะต้องระงับไม่ทำวัสริกะการลักขโมยการฉ้อฉลหรือการไม่ซื่อตรงในหน้าที่การงานและสิ่งอื่นๆทำนองเดียวกันนี้จากเรื่องที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเราจะต้องระงับจิตใจให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้แล้วก็ต้องอาศัยความอดกลั้นความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากนะครับจนกระทั่งนำไปสู่การระงับจิตใจและกระทำตามอารมณ์ของเรา การซอบัต ประเภทที่สามอัศบัรอะลาอักดาริลลาฮ์อัลมุลิมะการอดทนหรือซอบัต ในสิ่งที่เป็นกอดัรของอัลเลาะห์ตะอาลาที่เจ็บปวดนะครับลิอันอักดารัลลอฮิอะลัลอินซานมุลาอิมะวะมุลิมะ เพราะว่ากอดัรของอัลเลาะห์ตะอาลาที่ทรงกำหนดให้มันเกิดกับเรานั้น บางทีมันก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมเรื่องมุลาอิมะมุลาอิมะวะมุลิมะและเจ็บปวด การเผชิญกับการกำหนดของอัลเลาะห์ตะอาลาที่ให้ เป็นความดีเหมาะสมกับเรานั้นจำเป็นที่เราเมื่อได้รับแล้วจะต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการชุกรการสำนึกถึงความดีนั้นเป็นการต่ออัตต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างหนึ่งฟัศบรุอะลัยฮิมินันนะอุลอวัลเพราะฉะนั้นการอดทนในการที่จะได้รับคือเผชิญกับสิ่งที่นะเป็นความดีที่เหมาะกับเราในบางช่วงของอายุเราบางปีบางเดือนอาจจะได้รับสิ่งทดสอบแต่ว่ามันมีความเหมาะสมในตัวของมันซึ่งเป็นเรื่องที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เกิดกับเราและเราก็นำเกิดความชุกรสำนึกในเนียมัตของอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะนำมาสู่ความดีการตอบแทนจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันอีกประเด็นหนึ่งก็ดัดที่สร้างความ เจ็บปวดรวดร้าว ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะไม่เหมาะกับมนุษย์เพราะมันเป็นเรื่องเจ็บปวดมนุษย์เราคนเราจะถูกทดสอบด้วยร่างกายที่เกิดภัยไข้เจ็บโรคต่างๆความอ่อนล้าในบางช่วงแต่เป็นเรื่องที่แปลกที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้บางคนอาจจะเจ็บปวดไม่สบายช่วงระยะเวลาปีสองปีหรืออาจจะไม่กี่วันไม่กี่เดือนแล้วก็ให้หายไป นะครับหลายคนถึงรอมฎอนขอดุอาทั้งในสุญูดในดุอากูนูดขอให้อัลเลาะห์ตะอาลารักษาโรคภัยไข้เจ็บ ปีหนึ่งไม่หายปีที่สองบางคนแบบอัลฮัมดุลิลละห์โรคที่เป็นหายด้วยพระเมตตาและเนียมัตที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ถูกทดสอบเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินด้วยการอะไรไม่พอกินไม่พอใช้หรือว่าทรัพย์สินสูญหายถูกทดสอบได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติต่างๆถูกทดสอบในเรื่องครอบครัว ลูกเมียซึ่งจะต้องใช้ความอดทนในการเลี้ยงดูในการประคบประงมส่งเสียลูกให้เรียนหนังสือเขี่ยวเข็นในการใช้ให้ละหมาดให้ต่ออัลต่ออัลลอฮ์และรอซูลให้รู้จักเรียนอิสลามเรียนศาสนาซึ่งต้องผ่านการทดสอบผ่านการชักชวนอดทนในการเห็นสภาพของครอบครัวที่ยังห่างเหินจากอิสลามเราต้องขอดุอาแล้วก็ใช้ให้ทำความดีแม้กระทั่งใช้เรื่องละหมาดอัลลอฮ์บอกว่าวัสวะมุรอะฮละกะบิศศอลาฮ์วัศตบิรอะลัยฮา อัลลอฮ์บอกใช้ครอบครัวของเจ้าลูกเจ้าให้ละหมาดและต้องอดทนให้มากเพราะว่าอัลลอฮ์บอกเป็นผู้เลี้ยงดูเป็นผู้ให้ริสกีนะครับ บางทีก็ถูกทดสอบในเรื่องสังคมอยู่ในสังคมยากลำบากดูถูกดูถูกเหยียดหยามดูแคลนหรือไม่ได้รับการเห็นใจจากคนรอบข้างจากญาติพี่น้องด้วยการกดดันด้วยการกลั่นแกล้งซึ่งประวัติศาสตร์ในกุรอานนี่ถ้าเราอ่านกุรอานในรอมฎอนเนี่ยแล้วศึกษาความหมายจะพบว่าอัลลอฮฺตะอาลา พูดถึงเรื่องอดีตเพื่อเป็นบทเรียนให้กับเราในปัจจุบันและอนาคตจะเห็นว่านบีนูฮ์ถูกทดสอบแม้จะเป็นนบีนะถูกเย้ยหยันบอกว่าเป็นชนชั้นต่ำไม่ใช่คนไรคนมีเกียรติอย่างพวกเขาจะมาเป็นนบีได้ยังไง นะต่อเรือทำไมจะบ้าได้ยังไงถูกทดสอบทุกอย่างจนกระทั่งถึงวันที่อัลเลาะห์ตะอาลาจัดการล้างโลกน้ำท่วมนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนบีฮูดนบีซอละห์นบีมูซานบี ยูซุฟนบียากูบมีลูก แล้วก็ถูกทดสอบลูกนั้น มีความอิจฉากันทะเลาะกันวางแผนฆ่านบียูซุฟมันเกิดขึ้นกับลูกนบีเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่จะเกิดกับคนเราๆธรรมดาอย่างกับเราก็ต้องมีความอดทนเมื่ออดทนแล้วเข้าหาอัลลอฮ์ให้มาก วะอินตัสวะอินตัสบิรุวะตัตตะกู ลายะดุรุกุมกัยดุฮุมชัยอาอัลลอฮ์บอกหากเจ้าทั้งหลายมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ตะอาลานะครับเกิดปัญหาอะไรเนี่ยอ่านกุรอานละหมาดขอดุอา อย่าละเลยหรือว่า ละหมาดมาตั้งยี่สิบปีแล้วทำไมโดนอยู่ได้ไม่มีอย่างนั้นแน่นอนถ้าเป็นมุมินต้องชุกรให้มากๆนึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆตักวาให้มากๆและอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบแทน ไม่ช้าก็เร็วนะครับ หรือบางทีถูกทดสอบด้วยบาลาภัยพิบัติต่างๆมากมายสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราเห็นกันและเผชิญกันอยู่นะครับในโลกปัจจุบันมากมายทีเดียวลูกโต๊ะครูลูกอิหมัมลูกคนดีๆนะครับก็ถูกทดสอบมากมายซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเพราะบรรดานบีบรรดารอซูลถูกทดสอบมาหนักหนาสาหัสกว่าเราทั้งหลายมากมายเป็นบทเรียนแก่เราและในเมื่อเราทราบอย่างนี้แล้ว เมื่อเราได้รับมุซีบะห์ เกิดได้รับภัยบาลาต่างๆมันจะมี การเกิดขึ้นมาในสี่สภาวะด้วยกันหนึ่งอาจจะมีการโกรธแค้น ไม่พอใจในกอดัตของอัลเลาะห์ตะอาลาสำหรับคนที่อีมานอ่อนนะครับด้วยใจ ด้วยคำพูดด้วยการกระทำนะครับประนามหรือว่า น้อยเนื้อต่ำใจตีอกชกตัวด้วยการกระทำต่างๆฉีกเสื้อฉีกผ้าตบหน้าคับแค้นใจที่โดนทดสอบอันนี้แสดงว่าขาดการสวัสดหรือ ในการที่ใช้ความอดทนเป็นที่ตั้งอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องอันยัสบิรสามอันยัรฎอหรือมีความพอใจ เมื่ออัลลอฮ์ทดสอบเราเนี่ยคนมีอีหม่านบอกอัลฮัมดุลิลลาห์มาเลยดียอมรับอัลลอฮ์ทดสอบเราถ้าเรามีความผิดมีบาปเราอดทนเราอิสติฆฟาร์อัลลอฮ์ยกบาลอให้ อภัยโทษให้ และมีความภูมิใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบกับเราเพราะอะไรนบีบอกว่าถ้าอัลลอฮ์รักใคร รักกลุ่มชนใดอัลลอฮ์จะทดสอบเขาด้วยเรื่องต่างๆและถ้าเราอดทนความอดทนก็จะมาพร้อมกับทางออก นะอัลลอฮ์บอกใน ซูเราะห์อัชชัรบอกว่าอินนะมัลอุสริยุสราฟะอินนะมัลอุสริยุสราอินนะมัลอุสริยุสรา ถ้าเราแปลแปลตามตัวเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ แปลตามหลักนี่อินนะมัลอุสริยุสราแปลว่าแท้จริงความง่าย ยุสรอนตัวนี้เป็นอะไร เป็นอิสมุอินนะซึ่งเป็นนะกิรออยู่ท้ายประโยคเราก็ต้องแปลว่าแท้จริง ความสะดวกความง่าย มาอัลอุสริจะมาพร้อมๆกับความยุ่งยากปัญหาต่างๆเมื่อความยุ่งยากมันหมดไปนะครับอัลอุสเป็นมะริฟะแปลว่าปัญหามันมีน้อย มีไม่กี่เรื่องหรอกแต่ยุสรันเป็นนะกิรอแสดงว่าความสะดวกมันมีมากมายที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะให้เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้เจอปัญหาบางทีปีนึงมีอย่างหนึ่ง แต่ความสะดวกมีตั้งสามร้อยห้าสิบวันอย่างเงี้ยมันเยอะกว่านะครับกินได้นอนหลับทำงานได้ริสกีมีเยอะนะยุสรันอัลลอฮ์ให้แล้วก็อดทนอัลลอฮ์ตะอาลาจะเปิดประตูแห่งความสำเร็จให้ นะครับหรือด้วยการ ชุกรต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเลยเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิซารอามายะกเราะฮุ ตัวอย่างคือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาท่านได้พบเจอได้เห็นสิ่งที่ท่านไม่ชอบสิ่งที่มันน่ารังเกียจหรือสิ่งที่ไม่ปรารถนาจะให้เกิดท่านนบีว่าไงนบีจะพูดว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลลิฮาล เราไปเจอสิ่งที่ไม่ดีเจอสิ่งที่น่าเกลียดเจอสิ่งที่เราไม่ต้องการเรานึกถึงอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลลิฮาล ขอสดุดีสรรเสริญอัลลอฮ์การสรรเสริญทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์อะลากุลลิฮาลในทุกสภาวะ เพราะเรื่องไม่ดี ไม่ได้เกี่ยวกับอัลลอฮฺตะอาลา อัลลอฮ์บริสุทธิ์จากการทำไม่ได้การแกล้งบ่าวแต่ทุกอย่างนั้นอัลลอฮ์ปรารถนาดีกับบ่าวของพระองค์ฉะนั้นอัลฮัมดุลิลลาฮ์อะลากุลลิฮาลนะครับแล้วก็ หะดีษนี้นำรายงานโดยอิบนุมาญะห์เป็นหะดีษฮัสซันลิฆอยริฮิอัลลอฮ์ตะอาลาได้ตรัสไว้ในอาลอิมรอนอายะห์ที่สองร้อย ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุศบิรูวะซาบิรูวะราบิตูวัตตักุลลอฮะละอัลละกุมตุฟลิฮูน โอ้บรรดาผู้ที่มีอีหม่านแล้วทั้งหลาย มุมินทั้งหลายอิสบิรูจงอดทนวะซาบิรูอัลมุซาบะเราะห์ อัสซับร ในการทำไม่ทำความชั่ว วัลมุซาบะเราะห์อะลัตตออะห์ซาบิรู อิสบิรูแปลว่าอดกลั้นยับยั้งชั่งใจไม่ทำสิ่งต้องห้ามวะซาบิรูจงยืนหยัดอดทนตั้งมั่นอยู่ในการตออัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลา วะรอบิตู จงผูกพัน อยู่กับการทำความดี เพราะการมุรอบะตะห์รอบิตูนั้นมันมีความดีอยู่มากมายและจะมีความดีติดตามมามากมายส่งผลดีในที่สุดวัตตักวาในตอนสุดท้ายวัตตักุลลอฮ์อัลลอฮ์สั่งให้และสุเจ้าทั้งหลายจงตักวาจงปฏิบัติตามข้อบัญญัติของอัลลอฮ์ตะอาลา เป้าหมายเพื่อละอัลละกุมตุฟลิฮูนเพื่อว่าสุเจ้าทั้งหลายจะประสบชัยชนะ อัลมุรอบะตะห์ มีความดีอันมากมายยังไง มันจะ ทำได้โดยการเราดำเนิน การตออัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอยู่สม่ำเสมอนะครับเช่นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนอธิบายเอาไว้ในหะดีษหนึ่งท่านนบีกล่าวไว้ซึ่งอยู่ในซอฮีห์มุสลิม ท่านนบีพูดถึงว่าอิสบาบุลวุฎูอะลัลมะการิฮวะกัษเราะตุลคุฏออิลัลมะซาญิดวะอินติฎารุศศอลาติบะอดัศศอลาฟะซาลิกุมุรริบาตฟะซาลิกุมุรริบาตอัครญะฮูมุสลิม หะดีษรกอมที่สองร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการอาบน้ำละหมาดให้ทั่วถึงทุกส่วนของอวัยวะที่จำเป็นต้องอาบน้ำละหมาดนะครับอิสบากุลวุฎูอะลัลมะการิฮบางส่วนนั้นทำได้ยุ่งยากเช่นการถูในส่วนที่เป็นส้นเท้าก็ดีหรือข้อศอกบางทีอาจจะรีบคนส่วนมากรีบอาจจะน้ำไม่ทั่วถึงศอกที่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งว่า วักซิลูวุจูฮุมวะอัยดียกุมอิลัลมะราฟิกคำสั่งที่เป็นฟัรดูล้างมือจนทั้งถึงข้อศอกถึงข้อศอกนี่ก็คือข้อศอกต้องเปียกน้ำด้วยอาบน้ำละหมาดให้ทั่วถึง หรือในภาวะที่อากาศหนาวเหน็บ ยากในการที่จะทำได้อย่างทั่วถึงมันหนาวทรมานมากการพยายามที่จะทำการอาบน้ำละหมาดให้สมบูรณ์ครบทั่วถึงนั้น นะเป็นเรื่องที่อยู่ในเรื่องมุรอบะตะห์การยืนหยัดยึดมั่นในการตอนต่ออัลเลาะห์ตะอาลาวะกัสเราะตุลคุตอนบีบอกว่าการก้าวเท้าไปยังมัสยิดยิ่งไกลระยะทางยิ่งไกลเดินทางไกลเป็นความดีที่จะตามมาอัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบแทนอย่างมากมายในซูเราะห์ยาซีนอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่า วะนักตุบุมากัดดะมุอาซาระฮุม อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์จะทรงบันทึกรอยเท้า ที่เราเดินไปละหมาด นะเพราะว่ามีอาหรับบางเผ่าอยากจะย้ายบ้านมาอยู่ใกล้มัสยิดเหลือเกินเพราะจะได้ละหมาดอย่ามา นบีบอกว่าอยู่ไกลๆนะถ้าขยันมาเนี่ยผลบุญมันเยอะอัลลอฮ์บันทึกไว้ทุกก้าวทุกทุกย่างก้าวนั่นแหละเพราะฉะนั้นการที่เรามานะตั้งใจมาจากบ้านอาจจะขับรถมาเป็นชั่วโมงนะครับทั้งหมดเนี่ยเข้าอยู่ในการก้าวเท้า ย่ำเท้าเดินทางไปสู่มัสยิดของอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นความดีเป็นเรื่องมุรอบะตะห์เหมือนกับการไปยืนหยัดรักษาชายแดนเรียกว่าริบาตทหารที่รักษาชายแดนให้ประเทศมุสลิมมีความปลอดภัยเป็นการญิฮาดเป็นการทำความดีอันมากมายเราอยู่ในมัสยิดแล้วก็อีกนบีบอกว่าวันติซารุสศอลาติบะดะศอลาตการที่เรามาสมมุติเรามาซุบฮ์วันนี้คนที่มาละหมาดซุบฮีแล้วก็รอคอยอยู่ในมัสยิดจนกระทั่งรอละหมาดอีดหรือมามักริบนั่งอยู่ในมัสยิดรอละหมาดอิชาเนี่ยเป็นอะไรซาลิกุมุรริบาตนบีบอกว่าดังกล่าวเนี่ยคืออัลริบาตริบาตคือการผูกพันตัวเองให้มั่นอยู่ในการตออัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลาซึ่งมลาอิกัตก็ศอลาวาตขออภัยโทษให้กับเขาอยู่ตลอดเวลาตราบใดที่เขาอยู่ใน ที่รอคอยในมัสยิดของอัลเลาะห์ตะอาลาซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นความดีการกักขังตัวเองในที่อย่างเนี้ยมันเป็นการปกป้องตัวเราให้พ้นจากเรื่องที่มันไม่ดีทั้งหลายนะครับซึ่งนอกมัสยิดตามถนนหนทางมีเรื่องไม่ดีมากมายเรามากักตัวเองให้อยู่ในการตออัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลาในแต่ละวันในแต่ละช่วงของชีวิตนั้นนำมาซึ่งความดีทั้งสิ้นอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด์พี่น้องทั้งหลายครับ ใน สุดท้ายนี้ขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงให้ฮิดายะห์การเตาฟีกให้เราทุกคนผมและพี่น้องทั้งหลายและประชาชาติอิสลามทั้งโลกได้รับฮิดายะห์ได้รับทางนำอันถูกต้องไม่สับสนไม่เข้าใจผิดไม่ไขว้เขวให้ยืนหยัดอยู่ในแนวทางกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์จริงๆอยู่ที่เราทั้งหลายท่านทั้งหลายจะต้องตั้งมั่นโดยจิตของท่านด้วยในขณะที่ท่านอ่านฟาติฮะห์ว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีนอามีน اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر الإخوة إخوتنا في فلسطين وفي كل مكان. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وقيامنا وصالح الأعمال. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون ومن اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من الوباء وعظيم البلاء في النفس والأهل والمال والولد، يا ذا الجلال والإكرام، يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.